ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวนะจ๊ะแม่จ๋า ขอบคุณค่ะ เอาเรียนรู้เด็กได้แล้วว่าหนูมาตะกา เอาคือว่ามีไข่มดแดง เมียนบ่เนาะ เมียนบ่มีอีหลีบ่ไข่มดแดงหนูยังอยากได้อยู่ โอ้ยอีหลีมีความเป็นไข่มดแดง ใส่กระปุกอันนี้แม่แม่ อ้าวมีหอดเตียงโอ้ยอาจารย์นักดนตรีเขาสิได้ไปปล่อยละบัดนี้ล้างแป้งมันออกก่อนทำกินนะคะเฮ้ย
โอ้ยจะได้สิปูเขียวกันละบัดนี้เหนียว
เขียนไม่เขียนไม่พร้อม
ย่านลูกสาวกินซะก่อนว่าซั่นเอา
ไข่มดแดงตะกร้าไข่มดแดงพี่น้อง
ถือเอาแต่ไข่มดแดงตะกร้าบ่เอาเอาตะกร้าเอาเอาตะกร้าออกว่าซั่น เอาไข่มดแดงออกจะเอาตะกร้า เออ เฮ้อ นี่ล่ะกระต้ามันแม่เอาเด้อผู้ใดสิหยอดให้อีหลาก็หยอดเด้อ
โอ้ย คือว่าเป็นมาแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะตาฮักแห้งแม่ ตาเห็นตาฮักบ่แม่ ขอบคุณค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะไปอยู่จ้าแม่ ไปหาแม่หาแม่ดูหลังเงี้ยพูดหลังเงี้ยพูดหน่อยอยู่ ทำถึงหลังเงี้ยหลายเด้อจ้าเด้อหัวซักลงอยู่บ่ได้ลั่นเรื่องให้ฟังนี่เนี่ย ขอบคุณค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะมากันต่อกันเลยกันค่ะ รางวัลที่หนึ่งบ่แม่ขนาดอยู่เพื่อวันเด้อจ้า และสิ่งที่เธออยู่นี้ก็เสียใจฉันคนนี้ ยิ้มรักก็เชื่อเธอและรักในที่นี้มันลง ลองฟังแล้วกันน้องค่ะ เอาหัวใจใจฉันแล้วก็เราจะจากกันบอกที่สิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉันมันมีแค่เธอนะรู้ไหม สองหัวใจเข้าไปน้ำกันน้องแม่เนาะอยู่น้ำผ้าไปน้ำกันน้องจ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณ รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะจ๊ะ โอ้บอกตั้งแต่เมื่อที่ไอ้งานมา ไอ้หูบนโอ้ไอ้ เข้าบ้านฟ้าเปิดกองจงทาง ที่ผ่านมา ถูกที่เจอปัญหาชีวิตสู้บ่ไหว โชคดีที่น้อง ที่ไอ้เข้ามาประคอง ยกให้อายว่าเขาหัวใจของน้องดวงนี้ แต่จะ ให้สายแน่นคนจมแล้ว สองเฮาใจกันแน่ ชาตินี้ได้พบเจอแล้วมาบ่อยากจะนอนเป็นไทยให้สายแน่นคนสู้ ยังแน่ ทักแท้กันตลอดไป ขอพลาบุญปันกัน เป็นคู่กันไป ตลอด ขอบคุณ บอก
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกแรงทุกแชร์ทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ
มีแค่หัก